เคยมาเคยมากินแบบ บนดาดฟ้าไหมคะ
ไม่เคย
อ่ะเรื่องจริง
ไม่เคยไม่เคย
เรื่องจริงปะเนี่ย
ไม่เคย
แบบอย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยไม่เคยเลย
ไม่เคยไม่เคย
นี่ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
จริงปะเนี่ย
จริงถ้าไปไปดูได้เลยในในในโซเชียลไม่มีภาพแบบนี้ มีแต่บนเรือมีอยู่แต่แบบนี้ไม่เคยมา เป็นบอกบอกเคยมาเลยเนาะไม่เคย ไปมากสุดก็คือในโรงแรมแต่ว่ามันมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ย
อืม
กลางกรุงเทพก็ไม่เคยนะครับเพราะเราเป็นเด็กบ้านนอกไง อาจจะไม่ใช่เหมือนมันนั้นนะครับนั้นแบบว่า ผีเข้าสิง พูดจาไม่ค่อยน่ารัก
อ้าวแสดงว่าแบบที่พูดตอนนั้นก็คือไม่จริง
จริง แต่มันจะแบบคน คนเมามันจะพูดความจริงทุกอย่าง ที่มันคิดในใจ
เธอ ฉันไม่เคยเมาเลย
จริงเหรอ
ฉันเคยเมาล่าสุดน่าจะปีหนึ่ง
เมาบ้างมั้งจะได้แบบพูดความในใจบ้างให้แบบ
ฉันก็อยากลองเมาเหมือนกันว่า
ให้นี่ฟังได้บ้าง
ว่าถ้าฉันเมาฉันจะพูดอะไรออกมาบ้างวะ
ก็เยอะอยู่นะถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดไม่ค่อยได้เมาทันทีอ่ะอาจจะเยอะมากกันนะ
ลองไหมสักวันหนึ่ง
อืม
นัดที่แบบเพื่อการนี้ว่าถ้าเบสเมาเบสจะพูดอะไรบ้างแล้วเธอก็ถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วฉันตื่นมาดู
เป็นข่าว คิดคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้ กูเป็นเรื่องเป็นเล่าอีก
ถ้า
แล้วตอนนี้อาจจะมีแฟนก็ได้นะแอบแอบอาจจะแอบแฟนไปก็ไปเจอได้อ่ะ
อ่ะ ฉันเหรอ
อืม
ไม่มีจ้ะ ถ้าเรามีแฟน
ไม่มีทางมีได้หรอกบอกตรงเพราะฉัน
ถ้าก่อนสิ
เธอมีก่อนแน่นอน
คีปก่อนถ้า ถ้า
อืม
ไม่เธอและฉันมีแฟนเราจะยังมากินข้าวกันอยู่ไหม
อืม กิน
จะบอกแฟนว่า
เพื่อน
แล้วแฟนไม่ให้
ก็ไม่ได้สิทำไมอ่ะแฟนลงมาที่หลังอ่ะเพื่อนมาก่อน
อ่ะ พูดแล้วนะ
จริงสำหรับฉันคือจริงๆ
พูดแล้วนะ
จำไว้ว่าแต่ถ้าเกิด เบสคำสิงมีแฟนแล้วถ้าเกิดฉันชวนมามากินข้าวแฟนเบสบอกว่าไม่ได้หรอกต้องต้องหนึ่งสองสามสี่ ฉันเองเป็นคนไลฟ์สดด่าเธอคนแรก
เธอ
อืม
เราต้องเลือกผู้ชายก่อนเพื่อน
ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนก็มียังไงเพื่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เรียกผู้ชายก่อนยังไง
นานๆทีฉันจะมีผู้
ถ้าแฟนหล่อล่ะ
ทำไมอ่ะ แฟนหล่อแล้วทำไม
เขาอาจจะแบบว่าไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ยสมมติ
แล้วทำไมต้องไม่อยากมา
เอ้าไม่อยากมาเจอคนอื่นนั่นนี่นู่นเขาก็แบบ อยากอยู่กับกับกับ แฟนของเขาคนเดียวอะไรเงี้ย
หรอ
เออ
มีแฟนแบบนั้นด้วยเหรอเธอเคยเจอเหรอ ฉันไม่เคยเจอไง
เอาเหรอ
ฉันไม่เคยเจอ
สมมติ
เวลาฉันมีแฟนทุกทุกคนเข้ากับเพื่อนฉันได้
โอเคจริง
เธอเคยเหรอ
ไม่เคยแต่ว่าถามไว้เฉยตั้งคำถามไว้ที่แล้วชีวิตเขาเป็นชีวิตเขาก็ไม่ได้ธรรมดานะแต่แค่คนไม่รู้เฉยหนักกว่าพี่บ้านไปเรียนอีก
อ่า ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบโพสต์อ่ะ
ใช่ชีวิตเบสอ่ะชีวิตเบสคำสิงอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ต้องโพสต์เยอะไม่ต้องให้คนรู้เยอะสิ
ชีวิตเบสคำสิงอ่ะหนักกว่าบอสบิ๊กพี่บ้านไปเรียนอีก
อ่ะ
แต่คนไม่รู้เฉย สงสารบอสบิ๊กจังเป็นเด็กสู้ชีวิต มาดูชีวิตคนนี้ก่อน คุณจะต้องอาบน้ำตา
อุ๊ยพูดแล้วเศร้า
เออ
อะไรเนี่ยเราไม่ได้ไลฟ์นะเนี่ย
ไม่แต่ว่านานจังวะ
เออสิบนาทีแล้วพอไม่ต้องพูดอะไรเยอะบ๊ายบาย
นะครับบ๊ายบาย
ค่อยไปตัด